หลบค่ะหลบหลบ หลบอะไรหลบความหนาว เข้ามาอยู่ในซอก ซอกมุมไม้ ซอกมุมต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นดอกอัญชัน ต้นอัญชันนะคะ ต้นดอกอัญชันค่ะ หน้าบ้านแม่ไป่มีดอกอัญชัน ลูกอ่อนมันนี้กินกับส้มตำได้นะคะ เนี่ย ลูกอ่อนๆเนี่ย กินกับส้มตำมันมันเหมือนกับกินถั่วลันเตาอ่ะ เด็ดไปกินกับส้มตำได้นะคะ หมากอัญชัน หมากอัญชัน ดอกก็กินได้ ลูกก็กินได้ ลูกอ่อนมันค่ะ หมากอัญชันนะคะ ลองเอาไปกินดูสินะคะนะเพื่อนๆลูกอ่อนๆมันนะ ถ้าแก่แล้วนะมันแข็ง นี่อย่างนี้นะแก่แล้วแข็ง นี่เป็นเมล็ดแล้วเนี่ยแข็ง เอาลูกที่ยังไม่มีเมล็ดนี่ค่ะ อ่อนๆนี่ อยู่อยู่ อยู่ที่ยอดเขาน่ะ กินจิ้มน้ำพริกก็ได้ จิ้มน้ำพริกกะปิก็อร่อยเหมือนกับกินถั่วนะคะ รสชาติเหมือนกับถั่วลันเตา กินได้ เป็นยาดีด้วย ดีอะไรรู้ไหมเขาว่าดีความดันโลหิตสูง ดอกนี่แหละไปเอาไปทำ ยาย้อมผมก็ได้ เอาไปทำยาย้อมผมก็ได้ ผมจะได้ไม่ร่วง แต่ให้เขาดำน่ะ มันไม่ดำหรอก แม่ไป่ลองแล้ว เอาไปตำใส่กับใบ ซิดาใบฝรั่งน่ะ แล้วก็กักขิง แต่ว่าดี ดีอย่างหนึ่งคือผมไม่ร่วง แก้ผมร่วงได้นะคะ ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน ช่วงนี้หน้าแล้ง เขาจะทิ้งใบลง เนี่ยค่ะ เขาจะมีใบเฉพาะรอบๆ รอบข้างนอก ข้างในเนี่ยเขาจะ โรยรา เราก็แต่ง แต่งต้นเขาด้วยหัก หักทิ้งเลยค่ะ เพราะว่า เขาหมดอายุแล้ว พอเขาหัก หักต้นเก่าที่เขาตายแล้ว หักทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ มันจะมียอดใหม่เขาขึ้นมา ไม่ตาย เท่าไหร่ปีเขาก็อยู่ได้ ต้นเดียวนะคะ เอามาปลูกอ่ะต้นเดียว ถ้าปล่อยให้เขาขึ้นบ้านนะ เขาก็จะขึ้นไปถึงบ้านนู่นแหละ นู่นแหละ เห็นไหม ยอดเขาจะเลยป้ายแล้ว แต่ว่าดึงลงมาให้เขาเป็นพุ่มอยู่ตรงนี้ เขาเป็นพุ่มอยู่หน้าบ้านนี้ เป็นยาสมุนไพร รักษาโรคความดันโลหิตสูง และเอาไปทำสีขนมก็ได้ เราไม่ต้องใส่สี เวลาทำขนมชั้นอะไรไม่ต้องใส่สีธรรมชาติ ต้องเอาสีธรรมชาติสีม่วงอย่างนี้ก็เอาดอกอัญชันไป แค่ หกเจ็ดดอกก็มีสีแล้วค่ะ ไม่ต้องให้เข้มเท่าไหร่นะสีม่วงนะ ไปทำขนมถั่วแปบ แม่ไป่เคยอยู่กรุงเทพ เอา ไปผสมแป้งทำขนมถั่วแปบ เขาก็เป็นสีม่วง สวยสวย ถ้าสีชมพูสีแดงน่ะ สีเหลืองก็คือเอาฟักทอง ทำเป็นขนมถั่วแปบนะคะ สีเหลืองก็เป็นฟักทอง ถ้าสี สีออกแดงๆช้ำๆก็คือบีทรูทค่ะ ใส่น้อยๆเขาก็ออกสีแล้ว สีธรรมชาติสมุนไพรปลอดสารพิษเราไม่ต้องไปใช้สีผสมอาหารนะคะ ถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ไปได้ แม่ไป่มีต้นดอกอัญชันอยู่หน้าบ้าน หลายคนที่มาขอเวลา เอาไป กินกับส้มตำค่ะ กินกับส้มตำได้ เมล็ด หมากเขา กินจิ้มน้ำพริกกะปิก็ได้ เหมือนกับกินถั่วนะคะ รสชาติเขาเหมือนถั่ว กินได้แม้กระทั่งดอกแล้วก็ ยอด ยอดก็ยังกินได้ ยอดนี่แม่ไป่เคยเด็ดไปแกงอยู่นะ แกงใส่ปลา ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ หมากก็กินได้ นี่หมากอ่อนนี่กำลังดีเลย เวลากินส้มตำก็ หลายคนเขาจะมาขอ เด็ดเอาไปเลยว่าไม่ต้องขอ เอาไว้เขาก็แก่ทิ้ง แก่เร็วๆ เนี่ย อันนี้ยังอ่อนๆอยู่นะคะ นี่เขาเพิ่งเป็นนี่ยังอ่อนๆอยู่ หมากอัญชันกินได้ ไม่ว่าจะกินดอก สีเขาก็เอาไปผสมอาหารได้ ก็ทำน้ำยาล้อย้อมผมก็ได้ ดอกอัญชันนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ได้ยินหลายคนเขาว่าแก้ความดันโลหิตสูง เออ แก้ก็ดีแล้วอ่ะ แม่ไปกินประจำ กินประจำเลยค่ะ อัญชัน ดอกอัญชันก็รักษาโรคหลายอย่าง แก้ความดันโลหิตสูง แก้อะไรไม่รู้แหละ ขอแต่ว่ากินได้แม่ไปกิน กินรวบเลย <laughs> กระทั่งดอก หมาก เขากำลังติดดอกออกมานี่เป็นหมากแล้ว อัญชันนี่ก็มีประโยชน์ดีกว่าไม่ปลูกไว้ เพื่อนๆก็ได้มาขอไปกิน อยู่หน้าบ้านพุ่มใหญ่นะ ไม่ให้เขาขึ้นบ้าน ทำแต่งเป็นพุ่มใหญ่อยู่ในต้นเสานี่แหละค่ะ อยู่ในต้นป้ายบ้านนี่แหละ นี่ค่ะ เขาก็มีดอก ทีนี้จะเอาต้นแห้งออก จะให้เขาเป็นพุ่มต่อ จะรื้อต้นแห้งออก จะให้เหลือแต่ใบสีเขียว เขาจึงจะได้สวย แต่งหน้าบ้าน เอาต้นที่เก่ามันออกหักแล้ว เขาหมดอายุไปเองนะคะ ถึงขวบ สองปีแล้วมั้ง แม่ไปมาปลูกนี่สองปีแล้วมั้งเนี่ย ปลูกตั้งแต่มาอยู่ตอนแรกปีหกสี่ ปลูกปีหกสี่นะคะ ปลูกปีหกสี่ หกห้า หกหก ก็ประมาณสองปีเนาะ สองปี พอเขาเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ไม่ตายค่ะ ต้นเดียวนะคะ ดูต้นเขาสิคะ ให้ดูต้นก่อนนะคะ นี่คือต้นเขา ต้นเดียวค่ะ นี่ เขาก็แตก งาขึ้นไป เยอะ ไม่ต้องปลูกเยอะเลย ปลูกต้นเดียว เขาให้มาแค่นี้ แค่นี้ สองสามใบแค่นี้ ให้ไปก็มาปลูกลงตรงนี้เลย ติดเลย เขาก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายๆ นี่เป็นเครือเลย เป็นอุ่มเลยนะคะ เป็นพุ่มใหญ่เลย นี่จะได้ดึง ดึงเครือเก่าที่เขาตายเขาโรยแล้วออก จะให้เหลือแต่เครือใหม่ขึ้น เขาก็จะแตก แตกหน่อแตกแนวต่อ ถ้าเราไม่ปรับปรุงมันก็เขาก็จะไม่ขึ้นไม่สวยนะคะ นี่แม่ไปแต่งอยู่ตลอดนะต้นเขาน่ะ เขาจึงเป็นพุ่มได้สวยอย่างนี้ ดอกอัญชันค่ะ อัญชันค่ะกินได้ แม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งดอกแล้วก็ยอด กินได้หมดค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ไป่ไม้ใบด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ